ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรี หน่วยบริการปากท่อ เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพให้เต็มความสามารถของผู้เรียน และส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม หน่วยบริการของเราตั้งอยู่ชั้น 2 ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี นำโดยว่าที่ร้อยตรีหญิงชุติการเจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรี นายสักกรินแก้วอาราม รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรี และบุคลากรประจำหน่วยบริการปากท่อ นางสาวอัฟนานยีรามัน นางสาวเพชรดาอีเลาะ และนางณัชยาจันกุลวิเศษ สภาพแวดล้อมของหน่วยบริการปากท่อ บรรยากาศร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย อยู่ใกล้หน่วยงานของชุมชน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรี หน่วยบริการปากท่อ คือแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ที่นี่เราเชื่อว่าเด็กๆทุกคนมีศักยภาพและสามารถเรียนรู้ได้ หน่วยบริการปากท่อให้บริการทางการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม เตรียมความพร้อมของผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทั้ง 9 ประเภท ได้แก่ บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็น ทางการได้ยิน ทางสติปัญญา ทางร่างกายหรือสุขภาพ ทางการเรียนรู้ พฤติกรรมหรืออารมณ์ บกพร่องทางการพูดและภาษา ออทิสติก และพิการซ้อน ทางหน่วยบริการรับสมัครผู้เรียนตั้งแต่แรกพบความพิการจนถึงอายุ 18 ปี ซึ่งการให้บริการผู้เรียนแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบได้แก่ รูปแบบไปกลับและรูปแบบรับบริการที่บ้าน การจัดการเรียนรู้ กิจกรรมที่เราจัดขึ้นเน้นพัฒนาทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขและมั่นใจ นอกจากการเรียนในห้องเรียน เรายังมีกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ตรง เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือทำจริงและก้าวทันสังคม ด้านความร่วมมือ ได้รับความร่วมมือจากครู ผู้ปกครอง และเครือข่ายชุมชน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยให้การดูแลและพัฒนาผู้เรียนเป็นไปอย่างราบรื่น ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดราชบุรี หน่วยบริการปากท่อ จะยังคงมุ่งมั่นสร้างโอกาสทางการศึกษา เพื่ออนาคตที่สดใสของผู้เรียนทุกคน